มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่อง อัศวินน้อยกล่อมแม่ แม่ของป๊อปโปตื่นแต่เช้าทำงานมากมาย ทั้งทำกับข้าว กวาดบ้าน รีดผ้า ซักผ้า ดูแล้ววุ่นวายไม่ได้หยุดพัก ณ ห้องนอน พอตกกลางคืน แม่ปิดไฟดวงใหญ่ เปิดไฟดวงเล็ก ปิดประตูห้องนอน เปิดหนังสือนิทาน เป็นสัญญาณบอกป๊อปโปว่า ป๊อปโปลูกรัก ถึงเวลาเข้านอนแล้วจ้า แม่เล่านิทานจบไปหลายเรื่อง แต่ป๊อปโปก็ยังไม่หลับสักที
แม่คะปอโปสงสัยว่า ถ้าแม่มดใจดี นางฟ้าใจร้าย เจ้าชายกลายเป็นต้นไม้ เจ้าหญิงชอบร้องไห้ จะเกิดอะไรขึ้นหรอครับแม่
ป๊อปโปมีเรื่องถามแม่เยอะแยะเหลือเกิน แต่ไม่มีเสียงตอบใดๆจากแม่ แม่หลับไปแล้วนั่นเอง ส่วนป๊อปโปยังไม่อยากนอน ทันใดนั้นก็มีแสงสีทองลอดเข้ามาในห้องนอน ป๊อปโปกระโดดพลุ้งออกจากเตียง แล้วเดินตามแสงนั้นออกจากห้องนอนไป แสงสีทองส่องมากระทบตุ๊กตาหมีคู่ใจของป๊อปโป ทำให้ตุ๊กตาหมีมีชีวิต
แม่จ๋าตื่นเถอะตื่นเถอะ
ตุ๊กตาหมีปลุกแม่ แม่ตกใจสะดุ้งตื่น แล้วชวนออกตามหาป๊อปโป ทันทีที่แม่กับตุ๊กตาหมีก้าวเท้าออกจากห้องนอน ก็เจอเมืองของเล่น ที่ตอนนี้ป๊อปโปกำลังเล่นรถไฟอย่างสนุกสนาน ส่วนแสงสีทองนั้นส่องประกายมาจากชุดอัศวินสีทองที่ตั้งอยู่กลางเมือง ป๊อปโปจ๋าเข้านอนกันเถอะ แม่ร้องเรียกแต่ป๊อปโปกลับวิ่งไปคว้าชุดอัศวินและพยายามใส่จนสำเร็จ จากนั้นก็ขี่ม้าออกผจญภัยไปทั่ว ทั้งขึ้นภูเขา เข้าป่า ผ่านถ้ำใหญ่ ตลอดทางแม่กับตุ๊กตาหมีวิ่งตามพร้อมร้องเรียก ป๊อปโปจ๋าเข้านอนกันเถอะ แต่ป๊อปโปก็ไม่ฟัง ป๊อปโปขี่ม้ามาถึงสะพานโยกเยก ใต้สะพานเป็นทะเลลึกที่หนาวเย็นมีเสียงคำรามลอยขึ้นมาจากทะเลเป็นระยะระยะ จากนั้นลมก็พัดแรงขึ้น แรงขึ้น สะพานโอนไป เอ็นมาจนม้าตกใจ สะบัดป๊อปโปตกจากหลังแล้ววิ่งหนีไป
แม่จ๋าป๊อปโปกำลังจะตกแล้วช่วยด้วย
ป๊อปโปกำลังจะล่วงลงไปในทะเลแล้ว ในทะเลมีปลาฟันแหลมคมรอจะกินป๊อปโปอยู่ แม่กับตุ๊กตาหมีรีบช่วยกันดึงป๊อปโปไว้ได้ทัน ป๊อปโปกอดแม่ไว้แน่น
แม่ครับป๊อปโปขอโทษนะครับที่หนีออกมาทั้งๆที่เป็นเวลานอน
แม่ยิ้มเอ็นดูแล้วถอดชุดอัศวินออกให้ พร้อมกับบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปนอนบนเตียงอุ่นๆกันเถอะนะลูก เมื่อถึงห้องนอน แม่หยิบนิทานขึ้นมาเล่าอีกครั้ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
แม่ครับหยุดก่อน
ป๊อปโปเห็นแม่มีท่าทางเหนื่อยล้า ป๊อปโปสงสารแม่ที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน แถมยังต้องวิ่งตามป๊อปโปอีก ป๊อปโปจึงบอกแม่ว่า
แม่ครับ คืนนี้ป๊อปโปจะเล่านิทานกล่อมแม่เองครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีอัศวินน้อยคนหนึ่งรักแม่มาก
ป๊อปโปเล่านิทานที่แต่งขึ้นด้วยน้ำเสียงเจื้อยแจ้ว สักพักทุกอย่างก็สงบลง ตอนนี้แม่ได้พักผ่อนแล้ว ป๊อปโปมองดูแม่แล้วกอดตุ๊กตาหมี ก่อนจะหลับตาพริ้มอย่างมีความสุข
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ